ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกเรื่องของหมวกทรงเจ็ตเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนักก็อาจจะเบาอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวนี้มันพิเศษ นั่นก็คือ homologation หรือมาตรฐานที่เจ้าตัวนี้ผ่านมานะครับความพิเศษของมันที่ทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเบาได้ขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าช่องลมของมันเนี่ยเยอะมาก ช่องลมด้านหน้า สาม ที่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้แปลกอะไร คุณดูข้างหลังหนึ่งกลมๆนะดีไซน์กลมๆเนี่ยมันดูดู modern มากๆเลย เวลาปิดอันนี้ลงมาก็สะดวกนะ นี่ ให้ feel มาสค์ไรเดอร์เหมือนกันนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมกับผมก๊อตอีกแล้วนะครับ จาก Nolan Helmets Thailand นะครับ วันนี้เราจะพามาดูโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ จากปี สองพันยี่สิบสาม นี่เพิ่งส่งตรงมาจากอิตาลีเลยนะครับ เป็นเจ้าตัว NOLAN N สามศูนย์สี่ นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเจ้านี่เนี่ยจะมีจุดเด่นฟีเจอร์ยังไง แล้วก็ใช้งานจริง ๆ เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็สวมใส่ขับขี่ให้ดูด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเค อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องบอกว่าเจ้า เอ็น สามสิบสี่ ที่เป็นโมเดลใหม่ของ Nolan ตัวนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น สี่ type ด้วยกัน ซึ่งจะมี base เป็นเจ้าตัว เอ็น สามสิบสี่ ที นะครับ เป็นหมวกทรงเจ็ตนั่นเอง แต่ว่าเจ้าตัวที่เป็นประเภทแยกมาเนี่ยจะมีอีก สาม ตัว นั่นก็คือตัวที่มี shield ด้านหน้าที่ยาวลงมาเต็มหน้า แล้วก็เป็นตัวที่สามารถมีคางเสริมเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้เป็นหมวกเต็มใบได้นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกันที่ตัว base นั่นก็คือตัว เอ็น สามสิบสี่ ที กันก่อนที่เป็นหมวกทรงเจ็ตนะครับ ครับผม มาก่อนอื่นเลยเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับ เริ่มจากภาพรวมโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าพอปิด shield ลงมาเนี่ยให้ความรู้สึกที่เป็นเหมือนหมวกอ่าอวกาศเหมือนกันนะเหมือนหมวกนักบินนะครับ ให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยให้ความรู้สึกดูทันสมัยดู ดูค่อนข้างไซไฟนิดนึง แล้วก็เจ้าหมวกเนี่ยก็มีดีไซน์ที่ที่กลมนะครับ กลมก็อาจจะเหมือนหมวกหลาย ๆ รุ่นที่ถูกออกแบบมาให้เวลาล้มเนี่ยก็จะทำให้มันฉลับนะครับ เวลามันก็จะไม่ปะทะตรงๆเนาะโอเค แว่นกันแดดข้างหน้าเนี่ยมีความ modern มาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูจากตัว category ของ Nolan นะครับเขาก็จะได้inspire มาจากหมวก Nolan ดั้งเดิมที่เป็นหมวกทรงเจ็ตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะดีไซน์ให้มันดู modern มากขึ้นนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเจอแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของมันเลยนั่นก็คือเรื่องน้ำหนักนะครับ หมวกทรงเจ็ตตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยไซส์ S เนี่ยน้ำหนักเริ่มต้นแค่เพียง เก้าร้อยสามสิบ นะครับนี่ เก้าร้อยสามสิบ กรัมนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง กิโลอ่าทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแปลกในเรื่องของหมวกทรงเจ็ตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแน่นอนว่ามันไม่ได้มี option อย่างพวกคางหรือว่า visor อะไรแบบนี้ น้ำหนักก็อาจจะเบาอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวนี้มันพิเศษ นั่นก็คือ เจ้า homologation หรือมาตรฐานที่เจ้าตัวนี้ผ่านมานะครับได้มาตรฐาน อี ซี อี ยี่สิบสองจุดศูนย์หก ที่เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดเลย นั่นก็แปลว่า อย่างที่เราทราบกันนะครับหมวกหลายๆรุ่นเนี่ยจำเป็นต้องยอมเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นเพื่อที่จะให้ผ่านเจ้ามาตรฐานตัว ยี่สิบสองจุดศูนย์หก เพราะว่า มาตรฐาน ยี่สิบสองจุดศูนย์หก อย่างที่เรารู้กันเขาจะเพิ่มในจุดของจุดกระแทกที่หมวกนะครับทำให้หมวกบางใบที่ ทำ ทำความปลอดภัยในบางจุดในแต่ละจุดเพื่อที่จะให้ผ่านมาตรฐานในการทดสอบเนี่ยเขาจำเป็นจะต้อง ทำให้หมวกทั้งใบเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ครอบคลุมทั้งหมดในการกระแทกนะครับทุกๆจุดนั่นเองซึ่งเจ้าหมวกใบนี้ก็ผ่านมาตรฐานนั้นเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นหมวก ที่เบาแต่ผ่านมาตรฐานล่าสุดระดับโลกเลยนั่นเองนะครับนี่คือความพิเศษอย่างแรกของเจ้าหมวกตัวนี้โอเคครับ ในเรื่องของภาพรวมเรามาดูในเรื่องของภาพรวมกันต่อดีกว่าเมื่อกี้เราโม้เรื่องความเบาไปเยอะ Grip Lock นะครับก็จะเป็นสายรัดคางที่ให้มาในเจ้าตัวนี้เพราะว่าเจ้าหมวกตัวนี้เนี่ยแน่นอนหมวกที่ใช้ง่ายแล้วเป็น daily use เนี่ยหลายๆตัวก็จะใช้เป็นตัว Grip Lock นะครับอย่างโนแลนตัวนี้ก็เลือกใช้ Grip Lock แต่ถ้าเราได้ไปดูคลิปที่ ทัวร์โรงงานของอิตาลีนะครับอย่างของพี่เบนซ์ดีบิ๊กไบค์นะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่าโนแลนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Grip Lock เนี่ยที่หลายๆคนมองว่าเฮ้ยมันจะปลอดภัยสู้ ดี ดี Ring ได้หรือเปล่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาทดสอบอย่างหนักหน่วงมากเลยนะครับในการทดสอบเจ้า Grip Lock ตัวนี้บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน นะครับแล้วก็เจ้าดีไซน์โดยรวมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันออกจะคล้ายๆหมวก อวกาศนิดนึงเนาะมันดูใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่า เจ้าหมวกตัวนี้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะได้ inspire มาจาก วัสดุที่เขาใช้นะครับเพราะว่า Lexan Polycarbonate ที่เป็นวัสดุหลักในการทำเปลือกหมวกของโนแลนมาตั้งแต่เริ่มเนี่ยก็เป็นวัสดุที่ทางโนแลนเนี่ยใช้วัสดุเดียวกับหมวกของนักบินอวกาศในโครงการอพอลโลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็น inspiration เดียวกันที่ทำให้หมวกหลายๆใบของโนแลนเนี่ยจะออกมาในคอนเซปต์นี้นะครับ โอเคต่อไปนะพูดของเรื่องของนวมนะครับนวมด้านในเนี่ยเขาก็ยังทางโนแลนก็ยังให้มาเป็นนวมของอ่า Clima Comfort หรือว่า Clima Comfort นั่นเองในหลายๆตัวที่เราเจอกันอย่างเจ้า เอ็น หกสิบห้า ที่เป็นหมวกเต็มใบ เอ็น หกสิบหก ที่เป็นหมวกเต็มใบมีแว่นตา นะครับหรือหลายๆรุ่นของโนแลนเนี่ยก็จะให้เป็น นวมชุดนี้มานะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของช่องลมนะครับความพิเศษของมันที่ทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเบาได้ขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าช่องลมของมันเนี่ย เยอะมากบอกเลยดูจากข้างหน้าครับหนึ่ง สอง สามช่องลมด้านหน้าสามที่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้แปลกอะไร คุณดูข้างหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้างหลังนี่มีช่องลมห้าจุดเลยนะครับแล้วก็ช่องลมเนี่ย ทะลุถึงด้านในเลย เดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูนะครับว่าเนี่ยตอนนี้ผมยังมองเห็นกล้องอยู่เลยนะ มันช่องลมทุกช่องเนี่ยมันใหญ่มาก แน่นอนว่าลมเนี่ยจะต้อง flow ดีมากๆเลยบอกเลยมันเหมาะกับบ้านเราที่อากาศร้อนมากๆนะครับใครที่อยากได้หมวกเบา แล้วก็ลมแบบมหาศาลเนี่ยโอ้โหบอกเลยเจ้าตัวนี้ เหมาะมากๆเลย แต่ว่าเจ้านี่ก็พูดตามตรงว่าถ้าช่องใหญ่ขนาดนี้ฝนตก เสร็จ เปียกเปียกแน่นอนนะครับผม แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็จะแลกมากับอ่าความเย็นแน่นอนความสะดวกสบายที่จะได้มาครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของอ่าบลูทูธนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยติดบลูทูธได้ไหมผมต้องบอกว่าช่องเว้าที่เขาให้มานะครับจริงๆแล้วมันค่อนข้างเล็กนะเพราะว่า เขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะห่วงมาตรฐานความปลอดภัยอยู่พอสมควรเราจะเห็นได้เลยว่า โฟมด้านในอ่ะที่เขาให้มาเนี่ย มันหนามากๆเลยนะโฟมกันกระแทกหนา ตึกเลยอ่ะทุกคน โฟมกันกระแทกหนามากๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยสะดวกในการติดบลูทูธเท่าไหร่นะครับอย่างว่ามันเป็นหมวกที่เน้นใช้ง่ายหยิบง่ายนะครับอยากได้ความเบาแต่ว่าก็ต้องการความแข็งแรงนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านมาตรฐานใหม่นะครับก็ ตัวนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่า อาจจะ ติดบลูทูธลำบากนิดนึงนะครับซึ่ง เจ้าตัว N COM เองที่เป็นบลูทูธหลักของ Nolan เนี่ยในตัวนี้ก็ไม่ได้รองรับมาเช่นกันนะครับผมแต่ว่าใครจะเอาไป modify ก็ คิดว่า อย่าเลย <laughs> ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองสวมใส่ให้ดูกันนะครับผมซึ่งตัวนี้ที่เราจะลองสวมใส่จะเป็นหมวก ไซส์ M นะครับของ เอ็ม สามศูนย์ สี่ พี ตัวนี้จะสามารถถอดประกอบคางได้นะครับผมจะ insert รูปให้ดูจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆ base ของมันก็จะเหมือนกันเป็นหมวกทรงเจ็ต ถอดคางได้เหมือนกัน โอเค มาใบนี้น้ำหนัก เก้าร้อยห้าสิบ กรัมนะครับในไซส์ M ก็ยังถือว่าเบามากๆอยู่นะ มาเดี๋ยวลองใส่ให้ดูกัน นี่ นะหมวกก็จะรู้สึกเหมือนเหมือนหมวกนักบินอวกาศไหมผมรู้สึกว่าหมวกมันดูกลมๆนะดีไซน์กลมๆแต่มันดูดู modern มากๆเลยเวลาปิดอันนี้ลงมาก็สะดวกนะ นี่ ให้ feel มาสค์ไรเดอร์เหมือนกันนะ ปิดเปิดนี่ครับ บอกเลยมันเป็นทรงที่มีความคลาสสิกอยู่ในตัวเหมือนกันนะแล้วก็มีความ modern ให้ feel ที่คนขับอย่างพวก big scooter หรืออะไรเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆเลย นี่เดี๋ยวหันซ้ายหันขวาให้ดูนะครับ อ่ะแล้วสำหรับใครที่กังวลเรื่องแว่นตานะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่แว่นให้ดูกัน นะครับยืมอีกแล้วยืมแว่นตากล้องอีกแล้ว นี่ครับ ใส่แว่นได้สบายเลยไม่ต้องห่วง ข้างๆ ปิดชิวลงมาก็ได้นี่ครับสำหรับคนที่ ใส่แว่นนะครับไม่ต้องห่วงเลยสะดวกสบายแน่นอน โอเค ครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสวมใส่ขับขี่ให้ดูกันนะครับว่าใส่ขับขี่เนี่ยเป็นยังไงแล้ว feeling การขับขี่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับผมปะไปดูเลย ต้องบอกเลยว่า feeling การขับขี่เนี่ยสบายจริงๆครับต้องยอมรับเลยเพราะว่าเจ้าหมวก เอ็น สามสิบสี่ ตัวเนี้ยมันมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็บวกกับนวม Clima Comfort ที่เขาให้มาเนี่ยซึ่งมันจะมีอยู่ในตัว เอ็น หกสิบห้า หรือ เอ็น หกสิบหก ก็ตามที่ได้ลองไปแล้วเนี่ยพอมันบวกกับน้ำหนักที่เบาและอีกอย่างยังมีช่องลมที่มันระบายอากาศได้แบบสุดยอดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยมันสบายมากๆเลยแต่เรื่องที่หลายๆคนอยากรู้มากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของเสียงลมใช่ไหมครับในส่วนนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเจ้าหมวกใบนี้ไม่ใช่หมวกที่เงียบเลยแต่อย่างว่าความดังเบาของแต่ละคนอ่ะก็ไม่เท่ากันเนาะซึ่งเจ้าหมวกใบนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าทำมาเพื่อความสะดวกสบายจะมาให้มาเงียบเหมือนหมวก racing ที่ปิดไม่ให้ลมเข้าเลยก็คิดว่าคงน่าจะไม่ใช่นะครับอีกเรื่องนึงเลยคือ balance มันดีมากๆเลยผมลองเอาไปอัดบนสะพานในความเร็วสูงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันเอาอยู่มากๆเลยนะลมก็ไม่หวนขึ้นตาด้วยอีกเรื่องนึงก็มันสามารถเก็บใส่ใต้เบาะได้ด้วยนะสะดวกสบายจริงๆเลยหมวกใบนี้ ครับหลังจากที่ได้ไปเห็นการขับขี่มาแล้วเนี่ย ก็มาถึงช่วงที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยเท่าไหร่กันโอเค เจ้าโมเดลใหม่นะครับของ NOLAN N สามศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับในส่วนของตัวสีพื้นนะครับผมแล้วก็ตัวที่อ่าไทที่ต่างออกไปที่เป็นตัวถอดคางนะครับแล้วก็เป็นตัวที่มี peak เนี่ยก็จะราคาสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้าแล้วทำไม เขาต้องทำแยกมาล่ะทำไมไม่ทำตัวเดียวแล้วมี option อยู่ในกล่องเดียวกันก็ต้องบอกว่า Nolan เนี่ยเขาได้ เคยทำหมวกที่เป็น crossover ออกมาแล้วนั่นคือเจ้า Nolan เอ็น เจ็ดศูนย์สอง เอ็กซ์ นะครับที่มี option มาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคางที่ถอดได้มี peak ที่ถอดได้นะครับเป็นหมวกเต็มใบก็ได้ถอด คางก็ได้เป็นหมวกทรงเจ็ตก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเรามีคลิปที่เราเคยทำไว้นะครับในการเปลี่ยนรูปแบบต่างๆของเจ้า เอ็น เจ็ดศูนย์สอง เอ็กซ์ ถ้าใครที่สนใจก็ เข้าไปคลิกลิงก์ได้เลยนะครับเจ้าหมวกตัวนี้เนี่ยถามว่ามันเหมาะกับใคร ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นใครที่มองหาหมวกใบเดียวแล้วรู้สึกว่าให้ต้องการฟีเจอร์ครบๆฉันต้องการติดบลูทูธฉันต้องการหมวกที่ลุยฝนลุยแดดไปกับฉันได้ทุกที่ทำความเร็วได้ก็เจ้าตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะขนาดนั้นเพราะว่า ความรู้สึกส่วนตัวก็รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เหมือนเป็นหมวกใบที่สองเป็นหมวกสำรองที่เราจะเอาเอาไว้ใช้ในโอกาสที่เราอยากจะไปไหนใกล้ๆอยู่ขับขี่ในเมืองในวันที่แดดร้อนๆเราต้องการความสะดวกสบายมากๆเนี่ยเจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เพราะว่าช่องลมเนี่ยหูให้มาแบบเต็ม steam เลยเป็นหมวกเจ้าพายุกันเลยบอกเลยขับขี่ทีนี้ลม โอ้โหโกกหัวเย็นแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าหัวจะร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเบาก็เหมือนกันเจ้าตัวนี้เนี่ยใส่ก็ให้ความรู้สึกที่เบาสบายเวลาเราจะหันซ้ายหันขวาเนี่ย มันสบายมากๆและสิ่งที่เป็นหัวใจอีกอย่างนึงคือความปลอดภัยนั่นเองคุณจะได้หมวกที่สบายแล้วก็ยังมีความปลอดภัยในระดับโลกอยู่นั่นเองนะครับหายห่วงได้เลยและถ้าเราเห็นในคลิปของทางต่างประเทศเนี่ยโนแลนเองก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้คนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับผมเจ้าหมวกตัวนี้เนี่ยก็สามารถ ถูกนำไปใช้ในหลายๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นจักรยานไฟฟ้า downhill หรือว่าแม้แต่เจ้าตัวล้อเดียวเองก็เราก็จะเห็น ต่างประเทศเนี่ยเขานำเจ้า เอ็น สามสิบสี่ เนี่ยไป adapt ใช้กับในหลายๆกิจกรรมนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรามารีวิวในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของทุกคนนะครับแล้วก็ใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครอยากจะให้รีวิวอะไรเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยสำหรับข้อมูลใหม่ๆที่เราจะนำมานำเสนอทุกคนในวันนี้นะครับผมใครที่อยากดูข้อมูลหมวกเพิ่มว่ามีลายไหนบ้างสีไหนบ้างก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้สามารถกดเข้าไปดูได้ในแฟนเพจของเราหรือว่าในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ